เป็นลูกสาวค่ะ ฮะ เป็นลูกสาวค่ะอ๋อเป็นผู้หญิงดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุ85ปี84ปี ที่หลงลืมแล้วดื้อบางครั้ง ต้องดุบ้าง จะมีวิธีในการดูแลจิตใจอย่างไรดีคะ คือการที่ พ่อแม่เนี่ยเฒ่าชะแลแก่ชรามากแล้วเนี่ย เวลาเราดูแลเขาเนี่ยมันได้ทั้งบุญและบาป ได้บุญยังไงก็เรามีการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อ ได้บาปยังไงก็เรากระโชกโฮกห้ากระชากเขาด้วยน้ำเสียงกระชากเขาด้วยแขนด้วยขาเนี่ยนะบางทีเราก็ทำไม่ดีกับเขาเนี่ยมันได้บาปตรงนี้ เพราะฉะนั้นการดูแลแม่พ่อเนี่ย เราต้องมีเมตตาต่อเขามาก เจริญพรหมวิหารสี่บ่อยๆเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขามากๆจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีเพราะอะไรเพราะถ้าเราไม่เมตตาต่อเขาในการดูแลคนป่วยอาจารย์ลองจินตนาการเราจินตนาการตามอาจารย์ถ้าเราป่วยแบบนี้บ้าง แล้วลูกเรากระชากเราแบบนี้บ้างเราจะรู้สึกยังไง ลูกเราเลี้ยงเราแบบนี้เราจะรู้สึกทุกข์ใจไหม ทุกข์ใจ เราลองคิดนะคนแก่ป่านนี้เนี่ยป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บการเดินการเหินมันยากลำบากแต่เรายังเดินได้ปกตินี่ออกปะ เขาเดินไม่ทันใจเราเราก็ไม่พอใจ เขาเดินช้าเราก็ไม่พอใจ เขาเดินไม่สะดวกไม่คล่องเราก็ไม่พอใจ เขาเดินไม่สะดวก เราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยากจะแบบ มานั่งกังวากังวลเขาไม่อยากเดินเพราะเขาเดินไม่ไหวเราก็พยายามบังคับขู่เข็นว่าต้องเดินนะ ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เราเข้าใจว่าเจตนาดีแต่บางทีวิธีการอ่ะมันยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะ มันเลยเป็นการสร้างวิบากกรรมให้เกิดขึ้นกับตนเองสร้างวิบากกรรมให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองเพราะอะไรเพราะเราไปทำในสิ่งที่ไม่ควรแก่การทำเพราะฉะนั้นต้องเมตตา คนป่วยอ่ะเราต้องเข้าใจว่าคำว่าป่วยอ่ะมันไม่ปกติลำพังเขาป่วยอยู่แล้วบวกกับแก่เข้าไปอีก มันจะปกติเหมือนกับเราได้ยังไงดังนั้นตอนนี้เรารู้สึกไม่ทันใจเพราะเรายังมีความแข็งแรงดีอยู่ แต่ลองวันหนึ่งไม่แข็งแรงดูบ้างดิ เวลาเราป่วยเป็นไข้มากๆอ่ะแค่เราลุกมากินข้าวอ่ะอยากลุกไหมถามอาจารย์ตอบอาจารย์หน่อย ยังไม่อยากลุกมากินข้าวเลยมันอยากจะนอนอย่างเดียวใช่ป่ะเพราะมันเหนื่อยล้ามันเพลียแล้วมันป่วยมันไม่อยากจะลุกมันไม่อยากจะทำอะไร แล้วเวลาคนแก่มันป่วยอ่ะมันหนักยิ่งกว่าคนหนุ่มไข้ป่วยอีกนะ เพราะร่างกายหรือธาตุขันธ์มันแย่แล้วอาจารย์ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความทุกข์มันเกิดขึ้นกับเขาอ่ะเราต้องเห็นใจเขามองเห็นโทษตัวนี้มากๆถ้าเรามองเห็นโทษแบบนี้ได้จะมีอุบายเป็นเครื่องออกด้วยการพยายามมีความเมตตาต่อเขาถ้าเราน้อมตัวเนี้ยกลับมาพิจารณาที่ตัวเราเองว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นแบบเขา อาการแบบเดียวกันทรมานเหมือนกัน แล้วลูกทำกับเราแบบเนี้ยเราจะรู้สึกยังไงวะ เราจะเสียใจไหมเลี้ยงมันมาแทบตายอย่างดี แต่ปัจจุบันเวลาเราแก่เฒ่า มันกลับทำท่าทำทางดุด่าว่ากล่าวเราขนาดนี้ ขึ้นเสียงกระโชกห้าเรามากขนาดนี้ เราจะรู้สึกเสียใจไหม จะรู้สึกผิดหวังไหม ความเศร้าหมองจะเกิดขึ้นในใจไหม เราน้อมเข้ามาใส่ตัวเรา เมื่อเราเห็นโทษเหล่านั้น เราจะไม่ลงมือทำในสิ่งนั้น เพราะนั้นตั้งใจให้ดีนะ อย่าไปทำ พยายามเดินหลีกออกจากการเบียดเบียนนะ วิบากมันมาก อย่าไปทำเลยดีกว่า